ครับผมวันนี้เราจะมาทำ Sashimi นะครับผม ขั้นตอนแรกเราก็ มาเริ่ม ตัดปลาเลยครับผมอันนี้เมนูแรกจะเป็นเมนู Salmon Sashimi ก่อนนะครับผมพอดีมีออเดอร์เข้ามา ออเดอร์แรก เป็น Salmon Sashimi เราก็มาทำการ ลอกหนังก่อนเลยครับ ครับผมลอกหนังออก นี่ก็แต่งส่วนที่ไม่สวยออกอีกนิดนึงเพื่อความสวยงามนะครับผม จริงๆแล้วผมเป็นเชฟอยู่ ร้านอาหารนะครับผม ไม่ได้ทำทานเองหรือ ทำถ่ายคลิปอะไรแบบทั่วไปนะครับคือจะทำแบบ กึ่งวิดีโอเรียลไทม์ ทำไปขายไปอะไรประมาณนี้ครับ จริงๆผมตั้งขากล้องเอาไว้แล้วก็ ลองเซตภาพดู ว่าจะออกมาใกล้หรือไกลแต่นี่เป็นคลิปแรกที่ผมเริ่มทำนะครับผมก็เลย อาจจะมีผิดพลาดบ้างหรือว่ามุมกล้องเฟรมอาจจะไกลไปนิดนึง ก็ต้องขอโทษขออภัย ที่ท่านที่เข้ามาชมด้วยนะครับผม นี่ก็เป็นการตัด Sashimi นะครับผมก็จะมีมันติดช่วง หางนิดๆก็แต่งออกหน่อยนะครับผมเพื่อความสวยงาม เป็นเมนูแรกที่ผมทำ แล้วก็พอมีเวลาตั้งกล้องได้อาจจะยังไม่ยุ่งมาก ช่วงนี้ ก็ได้2เมนูนะครับผมเป็นเมนู Salmon Sashimi 6 ชิ้น ก็2ที่นะครับที่ละ3ชิ้น มาขั้นตอนการจัดใส่จานเลยนะครับผม ก็มีหัวไชเท้ารองผักกาดหอมรองแล้วก็ตกแต่ง ด้วยมะนาวนะครับผม ยิ่ง Salmon เรารองน้ำแข็งมันก็จะช่วยให้ความเย็น คงที่นะครับทำให้ Salmon มีความเย็นอยู่ได้นานเวลา ลูกค้าทานหรือทำทานเองอะไรประมาณนี้ครับ ช่วยความสดของปลาได้เยอะครับผม ก็จะมีการตกแต่งนิดหน่อยครับเพื่อ ความสวยงามครับผม ยิ่งช่วงนี้ลูกค้าชอบถ่ายรูปเราก็จัด อาจจะยังไม่ได้สวยมากนะครับเพราะช่วงนี้ก็ save cost นิดนึง ดอกไม้ก็ไม่มีเท่าไหร่ ใบโอบะก็ไม่มี ก็เลยใช้เป็นผักกาดหอมกับพาสลีย์มะนาวไปก่อนนะครับช่วงนี้ช่วง ยุคโควิดหรือไอคอน เรียบร้อยแล้วครับผมหน้าตาก็จะประมาณนี้ครับผม วาซาบิส่งเสิร์ฟเลยนะครับ ต่อไปก็จะเป็นเมนู Sashimi รวม7อย่างนะครับผมที่ผมเริ่ม จะตัดปลา Salmon นะครับจะมี Salmon อย่างละ3ชิ้นนะครับผม นี่เป็นปลา Salmon นะครับ ส่วนนี้จะเป็นส่วนหลังนะครับผมที่เอามาตัด Sashimi ส่วนมากถ้า Sashimi จะเป็นส่วนหลังนะครับผม เดี๋ยว คลิปต่อๆไปผมก็จะแนะนำไปเรื่อยๆนะครับผมว่าจะมีส่วนไหนใช้กับ ตรงไหนบ้างจะได้เข้าใจว่าอ๋อ การทำเกี่ยวกับร้านอาหาร จะต้อง ตัดปลาประมาณไหนอันนี้ก็จะเป็น tuna นะครับผมวันนี้อาจจะ ขายดี หน่อยครับก็เลยเหลือหน้าปลานิดนึง แต่ก็ยังพอตัดได้ครับ Sashimi 3ชิ้น ครับ ต่อไปก็จะเป็นปลา hamachi นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นส่วน หลังเหมือนกันครับ เนื้อก็จะหนาช่วงเพราะปลา ส่วนหลังนี่จะเป็นเนื้อจะหน้ากว้างหน่อยครับ เวลาตัดแล้วก็จะดูเหมือน ปริมาณจะเต็มคำดีเวลาทาน Sashimi นะครับเพราะว่าเรา ไม่ได้เป็นชูชิ ว่าปลาแต่ละส่วนเราจะมีเทคนิคการตัด ที่แตกต่างกันออกไปนะครับผม ก็เลยทำให้ Sashimi จะเป็นการตัดประมาณช่วงหลังซะส่วนมาก นี่จะเป็นปลาหมึกยักษ์นะครับผม มาจากแอฟริกา นี่เขา ต้มมาเรียบร้อยแล้วนะครับจะสุกประมาณ 80% จะไม่สุกหมดเลยนะครับเพราะถ้าสุกหมดจะเหนียว นี่ก็จะมีการใช้ส้นมีด ตอกลงไปสัก 2-3 ทีนะเพื่อการเคี้ยวง่าย ทำให้กัดง่าย ครับ ต่อไปก็เป็นปลาซาบะนะครับผม อันนี้เป็นปลาซาบะดองนะครับ ซาบะดองก็จะดองกับน้ำส้ม มิสกันของญี่ปุ่น ก็จะมีส่วนผสม หลายอย่างอยู่นะครับผม ทั้งมิริน ทั้งอูมามิ ทั้งมะนาว ทั้งขิง ทั้งอะไรประมาณนี้ครับ หลายอย่าง เพื่อดับความคาวของปลาซาบะนะครับผม แต่พอดองเสร็จก็จะอร่อยมากๆเลยนะครับผม อันนี้จะเป็นปูอัดนะครับผม ปูอัด เด็กๆชอบทานครับตัวนี้ปูอัด ทำทานเองก็อร่อย ต่อไปก็จะเริ่มเป็นการจัดจานแล้วนะครับผม อันนี้ก็มีการรองน้ำแข็งก่อนเพื่อความสดของปลานะครับ หาโบมา ตักน้ำแข็งรองได้ เอาหัวไชเท้าวางก็มีตกแต่งกระด้งสักนิดนึงเพื่อความสวยงามนะครับผม อันนี้ เป็นร้านอาหารก็อาจจะมีการตกแต่งหรือการใช้จินตนาการอาจจะไม่เหมือนกันนะครับ พี่ๆน้องๆที่เป็นเชฟอยู่อาจจะสวยกว่านี้หรือ แนะนำกันได้นะครับผมเพิ่มเติมยังไงแต่ช่วงนี้บอกไปก่อนว่า ช่วงโควิดหาของตกแต่งยากมากเลยครับผม อาจจะหาได้แค่นี้ถ้าสำหรับพ่อบ้านแม่บ้านก็ เอาไป ลองทำตามกันดูได้ครับอาจจะไม่ได้ใช้ต้นทุนอะไรสูงมาก อาจจะ วางแค่น้ำแข็งเฉยๆก็ได้ครับแต่นี่เป็นร้านอาหารก็อาจจะต้องดูดีนิดนึง เพื่อให้อาหารดูมีราคาขึ้นมา แต่ถ้าทานอยู่ที่บ้านก็ตามสะดวกเลยนะครับผมไม่ว่ากัน <laughs> ผมอาจจะยังพากไม่ค่อยเก่งนะครับตอนนี้เพิ่งเริ่มหัด พากดู อาจจะไม่ได้เขียนสคริปต์ลงใต้ ภาพสักเท่าไหร่เพราะยังไม่เก่งเท่าไหร่ตอนนี้อาจจะลอง พูดไปเรื่อยๆเพราะชอบพูดอยู่แล้ว นี่ก็จะเป็นการสไลด์แตงเป็นใบพัดนะครับผม นี่จะเป็นเทคนิคพิเศษ ต้องใช้ความชำนาญนิดนึงไม่งั้นอาจจะเข้ามือได้นะครับผมอันนี้ต้องระวังนิดนึงครับผม ก็จะออกมาเป็น ลักษณะคล้ายๆใบพัดนะครับ ก็กรีดออกไปตามที่เราชอบ คือจริงๆญี่ปุ่นก็ชอบมีการทำใบพัดขึ้นมานะครับผม นี่ก็วางไปเลยครับเป็นทูน่า Salmon วางไปเลยครับ จัดไปตามมุมที่เราถนัดเลยครับผม ชอบมุมไหนแล้วก็วางไปมุมนั้นเลยครับ ครับผม ซาบะดอง ตามด้วย ปลา hamachi ต่อนะครับ ปูอัด นะครับวางไขว้กันไป ตรงไหนที่มันว่างๆแล้วก็วางไขว้มันไป ครับ อีกอันนึงก็จะเป็นไข่ปูนะครับผม ไข่ปู หรือ
ผมว่าวาซาบิไปด้วย
Flying Fish เป็นปลาบิน โทบิโอ โทบิโอ ชื่อโทบิโอแต่คนติดโตบิโก เรียกได้หลายแบบนะครับผม นี่ก็จะตกแต่งพวกมะนาวเพื่อเลมอน ให้ดับกลิ่นคาวสักนิดนึงถ้าคนไม่ชอบกลิ่นคาวก็ใช้เลมอนช่วยดับกลิ่นคาวได้นะครับ ทำให้มีความสดชื่นขึ้นมาบน ตัวปลา อันนี้จะเป็น radish red radish นะครับผม ตกแต่งเพื่อความสวยงามครับตัวนี้ไม่ได้ อะไรมากเพราะดอกไม้เรายังไม่มีช่วงนี้ก็ใส่เป็นสีสันไปก่อนนะครับผมเดี๋ยว ต่อไปผมทำคลิปต่อไปอาจจะมีอะไรสวยขึ้นมาอาจจะเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับผมอันนี้เอาแบบ ประมาณนี้ไปก่อนแล้วกันครับผม น่าจะเรียบร้อยใส่ไคโซ เขียวแดงไปสักนิดนะครับเป็นสาหร่ายทะเลน้ำลึกครับของญี่ปุ่น โอเค น่าจะเรียบร้อยแล้วครับผม มาชมหน้าตากันตอนเสร็จเรียบร้อยนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับผม มุมกล้องอาจจะแคบไปนิดนึง ผมจำกัดทั้งเวลาทั้งการถ่ายเอาไว้ขอบคุณ